ถ้าเธอไม่รู้ว่าคิดถึงเธอแค่ไหน ฉันฝากหัวใจ ของฉันไว้ในหมู่ดาว
โตขึ้นผมอยากเป็นทหารครับ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ
ผมอยากเป็นนายร้อยครับ
อยากเป็นสหอครับ
ทหารเรือครับ
ผมอยากเป็นทหารอากาศครับ
ครูดีใจนะครับที่นักเรียนชายห้องเราเนี่ยโตขึ้นอยากรับใช้ชาติ ครูอยากให้ทุกคนลองค่อยๆคิดดูว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร มีความสุขที่จะทำอะไร และอยากให้มันกลายเป็นอาชีพของเราในอนาคตจริงๆแต่ถ้าใครอยากตอบว่าเป็นทหารอยู่เหมือนเดิม ก็ได้นะครับ
ความฝันของเราทุกคน สามารถเป็นจริงได้
เป็นจิตรกรค่ะ เป็นวิศวกรก่อสร้างตึก เป็นคนถ่ายรูปค่ะ นายทหารครับ เป็นนักกีฬาทีมชาติ
เป็นเจ้าของโรงหนังละกัน
พยาบาลค่ะ วาดรูปในสแตมป์แล้วก็โปสเตอร์หนังด้วยครับ ดารานางเอกค่ะ
เป็นนักข่าวครับ
อยากเขียนหนังสือการ์ตูนเล่มละบาทขายค่ะ
ถ้าเรากล้าพอที่จะไล่ตามมัน